นาทีเจ็ดกิโล Bike for Change กลับมาแล้วคนที่ปั่นคนเดียวครับ แต่ว่าสักห้าสิบโล กำลังสวย ไป ห้าแยกน้ำกระจายครับถึงห้าแยกเกาะยอนั่นเอง ไปบรรยากาศกันสิบกิโลแล้ว เช้าเช้าบรรยากาศดีมาก ยี่สิบกิโลแล้ว ตอนนี้เรากลับรถที่ยี่สิบกิโลแล้วครับ วันนี้ก็สี่สิบกว่าพอครับเพราะว่า เดี๋ยวไปทำงานสายครับ ครับไปกันต่อครับ สามสิบกิโลแล้ว ฟินเหลือเกินตอนนี้รู้เลยครับว่าตัวเองแบบว่า พัฒนามาได้สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จากที่แต่ก่อนนะครับ คือไม่อยาก อ่าพูดว่าเป็นพัฒนาเยอะครับ แค่แบบว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับเพราะว่า เราปั่นเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งแล้ว เดือนครึ่งอะจากปั่นอยู่ประมาณ เอ วี เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่ะสามครับอย่างมากตอนนี้เอ วี เฉลี่ยก็ เจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็สามารถยืนที่สาม สามสิบถึง สามสองแบบแช่ยาวๆได้แต่ว่า ก็เลยครับ ร่างกายก็ยังอะไรไม่พอบางที ปั่นเยอะรู้สึกเกร็งเป็นตะคริวหรือว่า อ่าขามันอ่อนแรงครับแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่ขามันหมดแรงเนี่ย ก็แสดงว่าตอนนี้ก็เราพัฒนามาได้แล้วครับจากที่เมื่อก่อนเราปั่นอยู่แค่ความเร็วที่ สิบห้า ยี่สิบหกครับ แล้วก็ตอนนี้รอบขาก็เฉลี่ยก็ดีขึ้นครับรอบขาก็ แปดถึงเก้าสิบแค่นั้นนะครับ ก็ โอเคครับเห็นไหมความตั้งใจความหมั่นขยันฝึกซ้อมเนี่ย อ่าแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ผมยังทำได้คุณก็ต้องทำได้ผมสู้ๆเนาะ เสร็จแล้วครับสี่สิบสองโล Bike for Change ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ Enjoy your bike.